สวัสดีครับสำหรับเมนูวันนี้นะครับครัวเที่ยวตามใจทำเป็นเมนูปลาดุกทอดนะครับสำหรับวัตถุดิบที่ใช้มีดังนี้ปลาดุกนะครับวันนี้เลือกใช้2ตัวซื้อมาแล้วก็ให้เราทำการล้างคาวเมือกออกให้หมดนะครับหลังจากนั้นก็บั้งเป็นรอยสัก 2-3 รอยแป้งทอดกรอบอเนกประสงค์ครับน้ำเย็นกระเทียมพริกไทยตำพอหยาบๆนะครับผงปรุงรสวันนี้ผมเลือกใช้เป็นคนออร่อยชัวร์นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาชมวิธีทำกันครับ กระเทียมพริกไทยครับ นำมาเคล้าให้เข้ากับตัวปลา พอดีเคยไปซื้อทานแล้วรสชาติถูกใจนะครับก็เลยมาแกะสูตร แล้วก็นำมาฝาก FC กัน ผงปรุงรสนะครับ แนะนำนะครับคนออร่อยชัวร์ รสชาติเขาจะไม่เค็มเนาะ ไม่มีค่าโฆษณานะครับแต่กินแล้วอร่อยถูกใจก็เลย แนะนำกัน โอเคเดี๋ยวขอเวลาไปคลุกเคล้าสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาผสมแป้งกัน แป้งอเนกประสงค์นะครับ แล้วก็น้ำเย็น ผมจะผสมให้เหลวนิดนึงนะครับ เดี๋ยวขอเติมน้ำไปหน่อยครับ ตีแป้งอเนกประสงค์กับน้ำให้เข้ากันนะครับ น้ำมันปาล์มสำหรับทอดนะครับเราจะใส่เยอะนิดนึง รอให้น้ำมันร้อนนะครับ เดี๋ยวเช็คดูก่อนครับว่า น้ำมันร้อนยังโอเคใช้ได้ เราจะใช้ไฟกลางในการทอดนะครับ ทอดแบบประหยัดน้ำมันนิดนึงเราก็ใช้การเอียงกระทะช่วยนะครับ เพราะว่า ถ้าจะเทให้ท่วมตัวปลาเนี่ยน้ำมันเป็นขวดแน่นอนเนาะตอนนี้น้ำมันขวดนึงก็ เท่าไหร่50 กว่าบาทแล้วใช่ไหม พอปลาเริ่มสุกก็ให้เรากลับนะครับ กลับปลานะครับไม่ใช่กลับบ้าน โอเค เวลาทอดปลาตระกูลที่เป็นปลาหนังเนี่ยก็ต้องระวังนะครับ เขาก็จะมีระเบิดปะทุปุ๊ปะปุ๊ปะ พอให้เสียวไส้เล่นๆเนาะ ครับตอนนี้ปลาดุกเราก็เหลืองกรอบได้ที่แล้วครับเดี๋ยวเราไปชมหน้าตากันในจานครับ ครับนี่ก็คือหน้าตาเมนูปลาดุกทอดฝีมือครัวเที่ยวตามใจนะครับลองไปทำทานกันดูนะครับรับรองอร่อยถูกใจแน่นอนคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe TeawtamjaiDotcom ไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ